สวัสดียามเย็นของอีกหนึ่งวันครับผม วันนี้ครัวบ้านพักครู พบกับเมนูแกงไก่ใส่วุ้นเส้น วันนี้ครูกิจจะมาทำอาหารนะครับ ให้พวกเราได้รับประทานกัน อย่างแรกเราจะมาแนะนำวัตถุดิบกันก่อน มีไก่แน่นอนพระเอก 2นี่วุ้นเส้นนางเอก นี่ผักเคียงก็จะมีต้นหอม ใบแมงลักตะไคร้ใบมะกรูดข่า พริกแห้งเกลือ หอมแดง โอเคแล้วก็เครื่องปรุงรสต่างๆที่ขาดไม่ได้คือปลาร้าครับผมที่เราแพ้นั่นเองโอเค ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเอาพริก แห้งเอาพริกแห้งตำก่อน ไก่ประมาณนั้นก็ความเผ็ดก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ใส่ไป เอาเผ็ดไหมแค่นี้ เอาอีกเหรอเฮ้ยมีพริกนี่สดด้วยนะ โอเคแล้วเราก็จะมาเหมือนเดิม ปอกหอมใส่ลงไป ปอกหอมครับผมณจังหวะนี้ อย่าลืมนะครับบ้านพักครู ก่อไฟไว้แล้ว รับการสนับสนุนเหมือนเดิม หม้อครับผมหม้อกระทะ อะไรก็ได้บริจาคมาเถอะ ใส่ลงไป อย่างแรกเราจะตำพริกแห้งกับหอมก่อนนะครับ ทำไมเราต้องตำพริกแห้งก่อนเพราะว่าพริกแห้งเนี่ย มันตำละเอียดยากแล้วก็หอมมันก็จะตำละเอียดยากเพราะฉะนั้นตำสิ่งที่มันยากๆก่อนแล้วค่อยไปทำสิ่งที่มันง่ายๆนะครับ ปอกหอมใส่เข้าไป ยุคนี้นะครับโควิดงดออกไป เดินตลาดไอ้ที่ได้มาเนี่ยก็สั่งมานะครับ สั่งนั่นแหละ ออนไลน์มา ไม่ต้องตกใจ เราก็จะอยู่บ้าน work from home เป็นห่วงทุกท่านนะครับในช่วงโควิด ดูแลตัวเองให้ดีนะครับคุณครูทั้งหลาย เราจะผ่านมันไปด้วยกันครับวิกฤตนี้ ขอให้ทุกคนสู้ สู้เท่านั้นครับผม ดูบ้านพักครูเดี๋ยก็สู้นะบ้านพักครูก็สู้ ครัวบ้านพักครูก็เริ่มจะอยู่ไม่ไหวแล้ว เอาโอเคหั่นสักหน่อย เอาละแล้วเราก็จะมาตำ นี่นะพริกกับหอมตำไปก่อน
จากที่ผมซ่อมมั่น
จากที่เราซ่อมไว้ เห็นป่ะพอเราตำนะ มันก็จะกระเด็น ใส่ไปเยอะๆหน่อยนะเวลาตำมันก็จะได้กระเด็นออกมันจะได้ไม่หมด นี่แหละสาเหตุที่ผมใส่เยอะก็คือเนี่ยเวลาตำแล้วมันจะได้เหลืออยู่ มันก็ช็อก โอเคเนี่ยนะประมาณนี้ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับแล้วเราก็ใส่พริกเขียวลงไปด้วยจริงๆมันต้องเป็นพริกแดงแหละแต่หาไม่ได้ ใส่พริกสดลงไปด้วย ก็ตำพอมีรสชาติแต่ดูแล้ว โอเค นี่ไม่ต้องแหลกมากต่อมาครับผมตะไคร้ เอา2หัวเล็กก่อน เอาหัวเล็กหัวหนึ่งหัวใหญ่หัวหนึ่งแล้วกันจะได้ไม่ตีกัน โอเค ก็ทุบมันก่อนนะ เนี่ย ทำไมเราต้องทุบครับเพราะว่าเราจะทำให้มันหอมเพิ่มขึ้นนะ โอเค อันนี้เก็บไปก่อน มา ตะไคร้เราก็ล้างแล้วนะผักเราก็ล้างแล้ว ทุกอย่างมันโอเคแล้ว ใส่ไปก่อน ตามอีกนิดนึง ตามให้ตะไคร้มันเข้ากัน นี่ตำให้มันบุบๆพอกลิ่นหอมนะครับ โอเคมันจะ ไม่ละเอียดมาก นะ
คัดก่อน
นี่ ครับหลังจากที่เราได้เครื่องที่เราจะไปผัดแล้วนะเราก็ฉีกใบมะกรูดรอก่อนสักหน่อยหนึ่ง นี่ ฉีกใบมะกรูดเตรียมไว้ วิธีฉีกนะครับนี่มันจะได้หอมกลิ่นใบมะกรูดมันจะได้ออก แต่ไม่ต้องไปซอยมันนะครับเพราะว่าเราจะใช้มันแกงจางๆ ถ้าซอยนั้นมันสำหรับใช้ราด ใส่โรยหน้าห่อหมก เราจะ อุ้ยเจ็บ เราก็จะใส่ไปสักนิดนึงให้มันหอม แล้วก็เหลือไว้อีกนิดนึงโรยหน้าคู่กับผักทุกอย่าง ก็ระวังกันด้วยนะครับต้นมะกรูดมีหนาม อย่าให้มันโดนที่เหมือนผมล่ะ โอเคขั้นตอนต่อไป สำคัญมากเลยขั้นตอนนี้อย่าไปหาทำนะครับอย่าเป็นคนอย่างนี้นะอย่าเป็นคนใส่ไฟเขานะนี่ แต่อันนี้คือจำเป็นอันนี้ใส่ไฟไปเฉย โอเค ก็ระวังกันด้วยนะครับคนที่ดูทางบ้าน ใส่ไฟไปแล้วเราได้ถ่านแล้ว ตอนแรกก็ลุกดีมากเลย หลังๆคงเหนื่อยมั้งคงจะนั่งแล้วไม่ลุกแล้วเฮ้ย โอเค นี่กระทะเหมือนเดิมกระทะเดิม พอดีเป๊ะจะได้กินไม่ได้กินกันอยู่กับกระทะนี่แหละ
กระทะนี้อร่อยมาก
เอาฝากไว้ก่อน เราก็จะเอาเนี่ย เครื่องเคียงนะครับที่เราใส่ที่เราตำไว้ ใส่ไปผัดก่อน นี่ใส่ไป นี่เป็นไงฟังเสียงดิ ไฟกำลังอบอุ่น นี่เห็นไหมเครื่องเคียงพอดีเป๊ะ เพราะว่าเราตำออกไปแล้วมันเยอะเกินตอนตำมันก็กระเด็นเดี๋ยวเราจะผัดสักนิดนึง กระทะเดิมครับผม โอเค แล้วเราก็เอาใบมะกรูดนะครับที่เรา ซอยไว้เมื่อกี้ใส่ไปด้วยเพื่อความหอม นี่เป็นไงควันขโมงโฉงเฉงไปเลยจ้า โอ้โหมันหอมนิดนึงละใส่ไก่ละ นี่ใส่ไก่ไก่เราก็ล้างให้สะอาดนะครับ โอ้โหหนีควันไม่ได้เลย อ๋อ นี่แหละคือรสชาติเราจะใส่ไก่ลงไปผัดก่อนนะครับ อึบอึบอึบ นี่ โอ้ยร้อน
สีสวยน่ากินมาก
โอเคเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะโรยเกลือก่อนสักนิดนึง เพิ่มความนัว นี่โรยเกลือสักหน่อย มา ไม่ค่อยเข้าหรอกจริงๆโรยไปเถอะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด บับเข้าไปนี่ไง โอเคมันก็จะมีเกลืออยู่ในนี้เห็นไหมมันก็จะทั่วถึงมากเราก็ผัดไก่ให้มันรู้สึกว่าหนังตึงๆอ่ะแต่ไม่ต้องสุกมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้มอีก ดูดิข้างล่างมันร้อนเห็นไหมโอ้โหอย่างเยอะ เห็นปะมันก็จะเริ่มตึงดูไข่ดิมันก็จะแบบออกสุกนิดๆโอ้ยไฟไหม้กล้องไฟไหม้กล้อง นี่เป็นไง เสียงชาชาหึงหอม นี่นะอุ้ยไข่แตก นี่เราจะผัดมันสักแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวก่อน ขั้นตอนนี้ขออนุญาตอบไว้สักนิดนึง ทำไมเราต้องอบรู้ปะ ทำไมเราต้องอบมันรู้ไหมเพราะว่ามันจะได้หอมละอุอยู่ในนี้ แต่ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ไดไอนะควัน คือ ก็อย่างว่าเนาะบ้านพักครูก็ไม่ได้มีเตาแก๊ส เอานะใครสนใจกับบริจาคมา ได้โปรดเถอะครับได้หม้อใบใหม่ก็ยังดีได้กระทะก็ยังดี
ทักมาขอเลขบัญชีได้
เอามีดก็ยังดีนะ มีดก็ไม่มี
มีดไม่คมเลย
มีดไม่คมเลย เอานะเราต้องอยู่ให้ได้ยุคนี้อะไรประหยัดได้ก็ประหยัด นี่หลังจากที่เราอบแล้วเห็นไหม มันก็จะเริ่มสุกขึ้นนิดนึงเห็นป่ะมันจะไม่ไหม้หม้อเพราะว่าน้ำอยู่ในเนี้ยมันจะทำปฏิกิริยากันทำให้หม้อของเราเนี่ยไม่ไหม้ นี่เห็นไหม แล้วก็กลับอีกนิดนึง มันก็จะเดือดเห็นป่ะแต่หม้อไม่ไหม้มันจะดูดน้ำออก
ถ้าสังเกตแต่แรกจะรู้เลยว่าไม่ได้ใส่น้ำมันนะ
สุดยอดหม้อไม่ไหม้โอ้ย ตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่งควันมันก็จะเยอะอย่างนี้แหละเพราะเราอยู่ใต้ลมไงผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมอัตภาพรถของ รูปภาพหรือวิดีโอที่มันชัดเจนลมมันก็เลยพัดมาหาผม โหเหนียวเกลือ ครับต่อไปเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับนี่เป็นไงหอมน้ำเดือด เราจะเติมน้ำลงไปให้ท่วมเลยนะครับ สังเกตได้ว่าหนังไก่ก็จะตึงๆโอเคเติมน้ำแล้วปิดฝาแป๊บนึง ทำไมเราเติมน้ำแล้วยังไม่คนนะครับมันจะไม่คาวนะครับถ้าเราไปคนแล้วมันจะคาวดังนั้นเราก็อย่าเพิ่งคนนะครับเติมน้ำลงไปสักพักนึง แล้วเราก็จะให้ดูน้ำเนี่ยมันพอเริ่มจะอุ่นๆแล้วก็เริ่มจะมีฟองขึ้นมาหรือมันจะเดือดเราก็ค่อยไปกลับมันอีกทีครับไก่จะได้ไม่คาวนี่คือเคล็ดลับความอร่อยของครูกิตเลยนะครับอ้าวรอสักครู่นะครับให้น้ำมันเดือดก่อนแป๊บหนึ่ง ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับเราจะมาจัดการผัก กับผักที่เราจะใส่นะอย่างแรกครับเหมือนเดิมตะไคร้จะเอาไว้โรยหน้าด้วย ทุบตะไคร้ก่อน นี่โอเคเดี๋ยวหั่นตะไคร้ไว้ เอาไว้ใส่โรยหน้า โอเค เพิ่มความหอมไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ จัดใส่จานไว้ หลบไป ตะไคร้ ตะไคร้นะ ต่อไปเอาใบมะกรูดแล้วกัน ระวังนะครับมันมีหนาม เราก็จะมาฉีกใบมะกรูดใส่ไว้อันนี้โรยหน้านะ ไว้ตอนน้ำมันเดือด เอื้อระวังหนามนะครับท่านผู้ชม แต่ผมโดนไม่เป็นไรผมด้านแล้ว ชินชาแล้วหนามเนี่ยทำอะไรผมไม่ได้หรอก <coughs> มาใบมะกรูดนะ ควันก็เข้าแหมมันได้อรรถรส คิดถึงธรรมชาติกลางทุ่งนา มีใบมะกรูดโรยหน้าใบมะกรูดให้หมดเลยหอมๆ ทำไปท้องก็หิวแล้วนะพอได้กลิ่นควันปุ๊บโหหิวเลย แยกไปก่อน นี่ข่าเอาหอมๆนิดนึงทำไมเราถึงไม่ใส่ไปด้วยกลัวกลิ่นมันจะแรง เราไม่ได้มาต้มยำนะ วันนี้เรามาทำแกงไก่แต่ว่าเราก็อยากใส่แหละ โอ้โห ข่าแก่แน่นอนหั่นโคตรยากอะ่ะ มาขิงข่าตะไคร้โอเคพร้อม นี่ สังเกตเวลาซื้อของซื้อผักนะครับให้ซื้อแบบนี้นะเนี่ย ที่มีรอยหนอนกินเนี่ย ปลอดภัยแน่นอนไม่มีสารวิธีเลือกผักมาแนะนำไปด้วยสุดยอด ผมรู้ว่าใครๆก็รู้แต่บางคนก็ไม่รู้หรอกแต่ผมก็อยากบอกไป ต่อไปนะครับนี่คือ ใบแมงลัก ใบแมงลัก ผมก็ ล้างน้ำแล้ว ผมก็จะเด็ดมันไว้ นี่ เอาใบแมงลักไว้ใส่เราจะเด็ดมันไปช่อๆอย่างนี้ เพิ่มความหอม และนี่ก็คือ เรามีพระเอกนางเอกนี่คือตัวโกงเลยนะ หลังจากหอมไก่หอมจะกินกับวุ้นเส้นมา มันจะมาตัดด้วยนี่ใบแมงลัก ครบเลยพระเอกนางเอกตัวโกง เมนูนี้นี่วิธีรูดง่ายๆต้องพิถีพิถันอะไรมากหรอกเรากินไม่ได้ไปทำโชว์เฉยนี่ ใส่ไปให้หมดเลยเพิ่มความหอมยอดเยิดก็ใส่ไปด้วยนะ มันจะหอมตรงนี้แหละ คนอื่นเขาเด็ดผมรูดแต่จริงๆก็ต้องเด็ดแหละ แต่หิวแล้วตอนนี้เดี๋ยวแสงก็จะหมดแล้ว นี่เป็นไง ก็ดูดีอุ้ย อันไหนมันรูดไม่ได้ก็เด็ดเอานะมันเหี่ยวแล้วตอนแรกซื้อมาสดมาก ปาดเข้าไปเตรียมผักไว้ เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา นี่ เก็บไว้ปลูกหน่อยไหมอุ้ย มันจะขึ้นปะ
ไม่ขึ้น
รู้ได้ไง
ไม่มีราก
หรอ ไม่เอานี้ โอเค ต่อไปต้นหอมนะครับ ต้นหอมก็ไม่เอาเยอะไม่ชอบ เก็บไปนี่ตัดปลายมันออกมันจะสวย แล้วก็นี่ ตัดหัวที่มันเป็นรากออก นี่โอเค ก็ไม่ต้องหั่นเล็กมากครับเพราะว่าเราจะใส่ให้มันสวย นี่หั่นหยาบๆหน่อย เราไม่ได้เอาไปโรยหน้าเราจะ ทำให้มันสวยงามนี่อ่ะต้นหอมโอเค วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วนะ ที่เราจะใส่ก็มีเนี่ย ข่านิดนึง ใบมะกรูด ตะไคร้ และก็ นี่ต้นหอม ใส่มั่วๆไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นโอเค ฮะรวม ผักเรานะ ใบแมงลัก ข่า ใบมะกรูดตะไคร้ต้นหอมแค่นี้จบกระบวนการ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนโอเค ครับแล้วก็น้ำก็เดือดแล้วนะครับสังเกตดูได้เดือดไม่เดือดครับฝากระเพื่อม สุดยอดครับผมดูดิเดือดผุดผุด เดือดผุดผุดดูดิเดือดผุดผุด เอาละ ถึงขั้นตอนสำคัญนะครับคราวนี้ เราก็จะมาเปิดฝาปรุง เปิดฝาหน่อย อย่างแรกเลย ลงไปเลยจ้าปลาร้านี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟจะลุกท่วมคนไหมเนี่ยโอ้โหปลาร้า1 ทัพพีครับผมกำลังเดือดเดือด อีกนิดนึงทัพพีครึ่งแล้วกัน แพ้ปลาร้าเห็นแล้วไม่ได้เลย ปลาร้าทัพพีครึ่งนะ ต่อไปเป็น อ้าวผงนัว โอ้โหใส่แล้วแต่ชอบอะ ใส่มากใส่น้อยอร่อยหมดแหละโอ้โหควัน อ้าว ผงอะไรไม่รู้สีเขียวๆเนี่ยใส่ไป
ถ้าไม่ได้ให้เงินก็ไม่ต้องบอกชื่อ
ไม่เป็นไรให้เงินเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกชื่อ
แต่ไม่บอกนะว่าผงอะไร
ไม่รู้หรอกผงอะไรผงวิเศษใส่ไปแต่มันก็อร่อยเองอะ เราจะใส่น้ำปลาสุดท้ายนะครับเพราะอะไรรู้ปะ เพราะอะไรรู้ไหมเราจะใส่น้ำปลาสุดท้ายเพราะมันเค็มแล้ว แค่นี้มันก็เค็มแล้ว
เชฟอินเดียไงหนักเครื่อง
หนักเครื่องอ่ะเดี๋ยวคนอีกรอบนึงนะ นี่คนอีกรอบนึง สุดยอดรู้เรื่อง เดี๋ยวคนอีกรอบนึงนะครับโอเคแล้วปิดฝารอมันเดือดอีกรอบนึง เดี๋ยวเราค่อยชิมรอมันเดือดก่อน อ่ะเดือดแล้วนะครับผมก็ถึงขั้นตอนการชิม ตักมาจากหม้อใหญ่มาใส่หม้อเล็กเลยใส่ช้อนเล็ก หอมจัด โห โคตรอร่อยอ่ะ น้ำปลาไม่ต้องเติมเค็มแล้ว บอกได้คำเดียวว่า จวด สุดอะอร่อยมากเอาใส่นิดนึงเดี๋ยวไม่สบายใจพอแล้ว เอาจริงๆเดี๋ยวเย็นลงมันก็เค็ม อ้าวต่อไปนะครับ ในเมื่อมันเดือดแล้วใส่น้ำปลาไปแล้วผักที่เราจะใส่อันแรกคือใส่ตะไคร้ลงไปก่อนให้มันหอมๆนี่ ตามด้วยข่า ตามด้วยใบมะกรูด นี่โรยหน้ามันไปใบมะกรูดนะ อ่ะแล้วก็ต้นหอม นิดนึง นี่ ตัวโกงเดี๋ยวรอใส่พร้อมกับ วุ้นเส้นรอแป๊บหนึ่ง นะปิดฝาไปก่อน ให้มันอบอวนไปก่อน วุ้นเส้น สนับสนุนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกยี่ห้อให้ดูข้างหลังไปก่อนแล้วกัน โหยแสงมาแล้ว เราก็ต้องฉลาดนะใช้มีด อย่าดึง <laughs> นี่มีดปลายแหลมวิธีแกะนะมีดปลายแหลมแทงลงไปแล้วก็เลื่อย โอ้โหเห็นไหมสบายเลย แล้วเราก็นี่ มีดปลายแหลมแทงลงไปแล้วก็เลื่อย โอ้โห
ลมก็เป็นใจครับ
ลมก็เป็นใจก็เดือดอยู่โอ้โหดูน้ำเดือด
แสงก็เป็นใจ
แสงก็มาแล้วขาดอย่างเดียวครับคน subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คนเข้ามาดูเท่านั้นเองนี่วุ้นเส้นนะครับเราจะกินเฉพาะมื้อนี้ก่อนนะ อ่ะ ใส่ไป แล้วเราก็ตัดนะ นี่ ไอ้ที่ทำเนี่ยมือล้างแล้วนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะเกิน ไม่ต้องใส่หมดนะครับใส่ไปครึ่งนึง ทำไมเราต้องใส่ครึ่งนึงรู้ไหม เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปอืดในนู้นอีกมันก็จะเยอะ ดังนั้นมาละถึงพระเอกเปิดใส่ละ นี่ เดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้น เราจะใส่ผักลงไปแล้วก็ใส่วุ้นเส้นกบเพราะว่าผักจะได้อบให้วุ้นเส้นจะได้ไปอบผักไว้ นี่นะ นี่เป็นไง ใส่ผักลงไปนะมันจะได้หอมๆ แล้วเราก็เอาวุ้นเส้นเนี่ยลงไปกบผักอีกทีนึงนี่ เทคนิคเลยนะมันจะได้หอม โอเคเหมือนเราทำกุ้งอบวุ้นเส้นอ่ะ เอาละ คราวนี้เราก็ ดันมันลงไป ดันมันลงไปนะจ๊ะดูดิเต็มหม้อเลย โอ้โหทีเด็ด คุ้มมื้อนี้ ราคาไม่แพงนะเดี๋ยวจะบอกวัตถุดิบให้ โอเค เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ชิม รอมันเดือดแล้วก็ชิมแสงก็กำลังมาโหสุดยอด ครับผมหลังจากรอให้ แกงไก่เราเดือดตอนนี้เดือดแล้วนะครับขั้นต่อไปชิมอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะยกลงนะครับ เดือดแล้วเห็นไหม คราวนี้มันจะเดือดไม่แรงแล้วเนื่องจากโอ้ยโอ้ยควันเนื่องจากมันมีวุ้นเส้นแล้ว โอ้โห แจม สุดยอดหอมใบแมงลักมากตัวโกงนี่มันเด่นขึ้นมาทีหลังจริงๆเลยเชียว โอเคเสร็จแล้ว อ่ะ เสร็จแล้วนะครับแกงไก่ใส่วุ้นเส้นเราตอนนี้ก็อร่อยถูกใจพร้อมที่จะยกลงเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ วันนี้นะครับชีวิตครูต้องอยู่อย่างพอเพียงไม่ติดหรูหรานะครับเพราะว่าไม่มีเงินซื้อแล้วแต่ถ้าคุณท่านจะสนับสนุนโอนเงินมาก็เดี๋ยวติดหรูหราให้เหมือนกันครับผม วันนี้จบกันไปด้วยโอ้แสบตาเอาไหม มาตรงนี้ เอาละ จบกันไปด้วยแกงไก่ใส่วุ้นเส้นขอบพระคุณทุกท่านที่มาชมคลิปนะครับกับครัวบ้านพักครูแล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับที่จะกดแชร์ในขณะต่อไปและก็ขอขอบพระคุณที่กำลังจะ subscribe ให้กับครูกิตนะครับ สาธุได้โปรดเถอะใคร subscribe ให้ครูกิตนะครับขอให้รวยถูกหวยทุกงวดมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปสาธุกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับให้คนที่ติดตามเนี่ยเพิ่มเป็น 1,000 เพื่อผมเนี่ยจะได้เปิดสร้างรายได้ได้จะได้มีเงินอีกทางหนึ่งมาจุนเจือชีวิตผมก็อย่างว่าแหละครับบ้านพักครูก็อยู่อย่างพอเพียงนะครับ ทุกๆอย่างหาได้รอบตัว เพราะฉะนั้นผมก็จะประหยัดเข้าไว้ในยุคโควิด เราจะไม่ฟุ่มเฟือยและสิ้นเปลือง จะบอกกับทุกคนที่มาดูว่า ให้อยู่อย่างพอเพียงนะครับ ชีวิตเราก็จะมีความสุข แค่เรารู้จักคำว่าพอ ชีวิตเราก็จะมีความสุขต่อไปครับ วันนี้จากกันไปด้วย คลิปนี้นะครับ แกงไก่ใส่วุ้นเส้น ครั้งหน้าจะพบกับเมนูอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับ ครูกิจจะมาทำให้ดูนะ เอาที่ถูกๆนะครับ ไม่มีเงินซื้อของแพง อะไรก็ได้เมนูบ้านๆที่เราคิดว่าเราอยากกิน เราอยากดูหรือว่าเราอยากรับประทานที่แบบ ชีวิตเรียบง่ายอ่ะ ไข่เจียวก็เดี๋ยวทอดในจังหวะต่อไป วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ ลากันไปด้วยแสงสุดท้ายของวัน แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาสู้กันใหม่ครับ กับโควิด และชีวิตอีกยาวไกลครับผม